ป้าสวัสดีค่ะกินข้าวเราไป
เออ ยังเลย แต่ว่าสดข้าวปุ้นแล้วก็มีข้าวปุ้นเพิ่นมีข้าวปุ้นมาเลี้ยงอยู่อั่น
อ๋อ อืม
น้ำยาไก่น้ำยาตีนไก่
ครัวแม่นุ้ยเหรอคะ
ไม่ รถปิกอัพของแม่พรเดินไปได้เลย
อ๋อ เขามาเลี้ยงเหรอคะ
ค่ะ ข้าวปุ้นประมาณจัก
วันนี้
เข่งนี่เข่งสองเข่งนี่นะ
อืม เดี๋ยวลงไปกิน
ที่เลยได้ไปกินแล้ว
<chuckles>
แต่ว่าถือน้ำปลาร้าไปน้ำ
แซ่บบ่ค่ะ
มันต้องเหยาะน้ำปลาร้านิดนึง
อืม
จังสิแซ่บ
นี่นะคะ
ถ้าเจ้าเฮ็ดเพีย
<chuckles> พอมาด้นแล้วบ่
พอมาฮอด เที่ยงพอดี
พอเที่ยงอืมพักอยู่แถวนี้เหรอคะเมื่อคืนก็ไม่ใช่เมื่อคืนมาถึงเมื่อเช้า
เธอมาฮอดมื้อเช้านี่
ถึงกี่โมงคะ
นี่ล่ะมาฮอดนี่ล่ะเที่ยงทีมงานเรานี่มาฮอดบ่ายสอง2 โมงบ่ายสอง
อ๋อ
ได้ลงเวทีบ่ายสอง
อืม อืม
มาฮอดเพิ่นก็ลงเลยเด้
<chuckles>
เส
นอนที่ไหนคะพักที่ไหนคะเมื่อคืน
ร็จ 4 โมงกว่าไม่ได้พักเด้ เสร็จแล้วก็มาเลยเด้ ก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะทุกมื้อจากนี้เป็นต้นไปเรา กิจวัตรประจำวันก็คือเลิกแล้วก็ เดินทางแล้วก็
มาที่ต่อไป
ตั้งแล้วก็ประมาณนี้
อืม
แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งมันได้พัก คอนวอยเราคือเสร็จจากนี้เขาเจ้าก็ได้นอนนอนบ่ได้ ไปกรุงเทพคือมันบ่มีเวลานอนเด้ มันนั่น เสร็จแล้วก็เดี๋ยวแป๊บเดียวก็รื้อจั่งซี้นะ
อืม
แต่นี้ต้องนอนแบบ หลับเต็มเต็มอิ่ม ตื่นเช้าขึ้นมาก็ เก็บ สิเป็นจั่งซี้ล่ะซุมื้อ
ตื่นเช้าเก็บเสร็จประมาณกี่โมงคะเมื่อเช้า
ตอนนี้ใช้เวลาเก็บอยู่4 ชั่วโมงมื้อเช้านี่น่าจะทีมนี้น่าจะแล้วอยู่4 โมงเช้า
โอ้ นานมากแล้วก็มาถึงเที่ยงอีกบ่ายสองก็ตั้งเวที
ถึงบ่ายสองมาถึงบ่ายสองแล้วตั้งเลย
อ๋อ โอ้โฮ
แต่ว่าของพ่อมาถึงขั้นแรกเที่ยงกว่า เกือบบ่ายโมง ถึงก่อนหมู่
นี่นะคะ
ของพ่อบ่ได้รอมันสุขขน เสื้อผ้าขึ้นแล้วก็คือมาเลยนะบ่ได้
อืม
อันนี้เขาจะช้ากว่าเราอีก2-3 ชั่วโมงการเดินทางครับ
เพราะว่าต้องเก็บของเนาะเรามาก่อน
แม่น เก็บของ ใช้เวลาเยอะ
พ่อก็นอนมาในรถเลยติ
นอนจั่งใดพ่อขับรถ
อ้าว <chuckles> โอ้โฮ
ขับรถพร้อม
บ่ง่วงติ
มันก็ง่วงนะ
<chuckles>
แต่ขับมาจั่งซี้ ก็ ขับมาจั่งซี้ตลอด30กว่าปี
โอ้
ทั้งลำพร้อมขับรถพร้อม แต่ก่อนลำแจ้งพร้อมเด้
อืม
ลำมื้อคืนสอดแจ้ง
ยังขับไหว <chuckles>
ขับรถต่ออีกแม่น
เก่งมากเลย
จริงแต่กี้รถบ่มีหลายคันก็ขับมาแล้วก็ลางเทื่อก็เอา แล่นไปรับงานเอง
อืม
ต่างจังหวัด ไปกับพ่อสงกรานต์ก็ขี่รถไปรับงานขี่กลับมามารับ
อืม
ลำไปจั่งซี้ล่ะ เวลา เอาเวลาได้นอนก็ เวลาได้ว่างล่ะนอน
<chuckles> ง่วงก็จอดพักนะคะเดี๋ยว
มัน
อืม
บ่ค่อยได้จอดดอกลูก
อืม
ก็ไป
เดี๋ยวมันอันตราย
มันก็พอไปได้ ถามว่ามันย้านตายบ่ก็ย้านคือกันแต่ว่ามันก็จำเป็นต้องไป
มานอนเอาหน้างาน
แต่ว่าก็ดีอยู่ว่าตลอดที่ผ่านมาก็บ่เคยพลาดแต่บ่เคยคิดว่าเจ้าของเก่งจักเทื่อ
อืม โอ้แค่นี้ก็เก่งแล้ว
เออ
<chuckles>
มีงวดหนึ่งเกือบสิลงอยู่บ้านเขื่อนบ้านเราล่ะบ้านเขื่อนบ้านแพง
อืม
มันวูบไปเลย
ง่วง
ลงมากับ รถเกือบลงแล้วลงเส้นขาวแล้ว มันสะดุ้งขึ้นเพราะรถมัน
มันสั่นเหรอ
กระตุก
อืม
ขึ้นมา ซุมนั่งทางหลังว่าเขาเจ้างึดหลายว่า
อืม
มันคือบ่ล้ม เพราะเราไม่ได้เหยียบเบรก
อืม
มาแล้วเราก็พอเราตกใจเราก็ กำพวงมาลัยแน่นๆแล้วก็ คอยประคองมันขึ้นเราบ่หักมันน่ะ ก็ขึ้นมาได้ปกติ
อืมดีแล้วไม่เป็นอะไรมาก
ก็มีเหมือนกันบางทีก็วูบเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ อยู่รอดปลอดภัย
อืม <chuckles> พักผ่อนเยอะๆนะคะเพราะว่าต้องทำงานกลางคืนด้วยขับรถตอนเช้าอีก
จ้ะ <chuckles> แต่เดี๋ยวนี้ก็ไคแหน่ดอกมีเวลาพักอยู่ก็คือหลังจากเสร็จคอนเสิร์ตแล้วก็ หน้าที่ของ ทีมหมอลำเพิ่นก็จะรับหน้าที่ต่อไป
อืม
เราก็นอนนะครับ นอกเสียจากว่ามีหยังก็จั่งลุกขึ้นมาเบิ่งแต่ที่ผ่านมาก็บ่มีดอก
อืม <chuckles> อ๋อ
ทางด้านบนเวทีก็สามารถรับผิดชอบได้อยู่
วันนี้เราอยู่ที่วัดอะไรนะคะวัด
หนองพะโอง
หนองพระองค์
บ้านหนองพะโองอำเภอลำปลายมาศ
จังหวัดบุรีรัมย์นะคะวันนี้นะคะทำการแสดงวันนี้น่าจะเริ่มประมาณกี่โมงคะ
แจ้ง
เลิกประมาณ <chuckles> เลิก
ซอดแจ้ง พู้นล่ะตะเว็นขึ้นแล้วเจอกัน
โอ้โฮ ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ นี่นะคะรถ เป็นรถลำโพงนะคะ ทีมงานมิก กำลังขนของลงนะคะที่สำหรับเป็นที่สำหรับมิกเสียงดนตรีนะคะ นี่นะคะรถลำโพงนะคะ เวทีกำลังขึ้นโครงแล้วนะคะ อย่างกันหนู นี่นะคะรถลำโพงก็จะจอดข้างๆเวทีนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ อันนี้สาวสปอตไลท์นะคะ
ข้างละ5 หลอด ก็จงมาตัวแบบนี้นะ ออก ซิตี้ออกน้ำออกขึ้นอ่ะแต่นั่นท้ายปลาตัวเลยน้ำมันติดผมก็เอาไปแค่ติดที่เนาะ ก็ลากสายผมก็ติดเลยผมได้เรียนไป
สาววันเดียวใช้แรงงาน6คนเลยนะคะ โอ้โห ยัง
เอาไปร้องก่อน160มันก่อน
คลิปนี้ก็8 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ